ถอยลงเนี่ยน้ำมันก็เส้นหน่อย
ปัตตานีเส้นหน้ามอ ท่วมแล้วนะครับ
เอ้ยเอาเด้อพี่น้องเอ้ยปัตตานีนะครับปัตตานีครับ
ใช้รถใช้ถนนระมัดระวังนะครับผม
ใช้ ความระมัดระวังในการขับตอนนี้เส้นมอน้ำท่วม
น้ำขึ้นถึงฟุตบาทแล้วนะครับ
ถึงหน้าแข้งแล้วครับ
เป็นโฆษกกันเลย
ขี่เต๋อกันนี่ครับ
โฆษกปัตตานี
เดี๋ยว
เดี๋ยวใส่ปลาโลมาไปอีก คนดู300กว่า
ปาโรมา
ปลาโลมาหน้าฐาน
เนื่องจากฝนตกทั้งติดต่อกัน3 วันนะครับ เส้นมอนะครับเส้นมอ เรียบร้อยแล้วนะครับ น้ำท่วมเรียบร้อยนะครับ
โอ้ยมันจะเปิดปะล่ะไอ้โยคันห้อง
เออ ฝั่ง
ยูฮันสูงอยู่
นู้นสูงกว่าฝั่งนี้
มันระบายบ่ทันซื้อดอก
โลตัสก็เรียบร้อยแล้วนะครับ
มันถ่วมย่อนมันระบายบ่ทัน
โลตัสปัตตานี
รถนั้นรอดอยู่